สวัสดีค่ะ พบกับวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนเรื่องการปะติดโดยใช้เปลือกดินสอนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โดยใช้การประติดจากเปลือกดินสอ ลงในกระดาษสีได้ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ หนึ่งนะคะ ดินสอนะคะ สอง กบเหลาดินสอนะคะ สาม ยางลบนะคะ สี่ สมุดวาดเขียนนะคะ ห้า กาวนะคะ และก็หก คือเปลือกดินสอนะคะ เดี๋ยวครูเมย์จะมาสอนวิธีการเหลาให้ได้เปลือกแบบนี้นะคะ เด็กๆก็นำสีขึ้นมา หนึ่งสีนะคะ และเด็กๆก็เหลาดินสอไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะได้เปลือกของดินสอนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆก็เอามาเตรียมไว้ พอเราได้เปลือกดินสอแล้ว เตรียมอุปกรณ์ครบหมดแล้วนะคะ เราก็มาเริ่ม จากการที่เด็กๆต้องร่างภาพก่อนเด็กๆคิดออกแล้วใช่ไหมคะว่าเด็กๆจะปะติดภาพจากเปลือกดินสอเด็กๆจะใช้ภาพอะไรนะคะ เด็กๆก็ร่างภาพก่อนนะคะ ครูเมย์ก็ได้ร่างภาพไปแล้วนะคะ ภาพที่ครูเมย์จะใช้ในการปะติดภาพจากดินสอนะคะ ก็คือรูปปลานะคะ ครูเมย์ก็ได้ร่างภาพรูปปลาแล้วนะคะ พอครูเมย์ร่างเสร็จแล้ว ครูเมย์ก็ใช้ดินสอลงให้มันมีความเข้มมากขึ้นอ่าเสร็จแล้วนะคะ ร่างภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเด็กๆทากาวลงไปที่ภาพที่เด็กๆวาดก่อนนะคะ ทาลงไปเลยนะคะ ให้ทั่วๆ ทาไปบริเวณที่เราจะใช้เปลือกดินสอติดนะคะ พอทากาวเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ เอาเปลือกดินสอที่เด็กๆได้เหลาไว้นะคะ มาติด แล้วแต่ว่าเด็กๆจะเอาสีอะไรก็ได้นะคะอ่ะ เด็กๆก็ค่อยๆติดไปนะคะ ติดเรียงพับไปแบบนี้นะคะ ซ้อนไปแบบนี้นะคะ ติดลงไปนะคะ ติดไปเรื่อยๆ พอติดเกล็ดเสร็จแล้วนะคะ ติดครบหมดแล้วนะคะ ที่เกล็ดปลานะคะ แบบนี้นะคะ คุณเมย์ก็จะเอาสีเมจิกนะคะ ลงไปที่หัวปลาแบบนี้นะคะ ให้มีความเข้มมากขึ้น ตรงหัวปลานี้ครูเมย์จะไม่ติดเปลือกดินสอไปนะคะ ครูเมย์จะเว้นไว้นะคะ ได้ดูเป็นมิตินะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รอกาวแห้งนะคะ ก็จะได้ภาพที่สำเร็จนะคะ อันนี้คือภาพปะติดจากเปลือกดินสอนะคะ รูปปลานะคะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆทำให้เสร็จนะคะ แล้วอย่าลืมส่งครูเมย์ด้วยนะคะ วันนี้ครูเมย์ก็ขอฝากคลิปการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย